นฤมลพักเที่ยง น้องทรายทับขัน นาตาชานินพานิช นิตยาจันกระจาง นิติชัยจำเริญเงิน นิวัฒน์เอี่ยมสำอาง บุภาประเสริฐสัง ประภัสสรกิจนรวย พงพันธ์มั่นยืน พงศกรช้างแก้ว นิพรจิตสวัสดิ์ พิทักษ์พงษ์ธีรเชื้อ พิมพ์สุภัฒน์ยิ้มลูกเล็ก สิบเอกหญิงพัชชิภาผลมาก ภารดีธนากร